ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับ HORUS-X นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่ใน Warzone Mobile อีกแล้วนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับผมมาปลด skin ทองนะครับผมของเจ้าปืน Skriker ไนน์ นะครับผมว่ามันทำยังไงนะครับผมถึงจะได้ skin ทองมา skin ทองคืออันไหนนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูสักครู่นะครับ เข้าไปที่ปืนเลย Skriker ไนน์ นะครับผมก็คือเจ้าปืนตัวนี้เนาะ อ่า ปืน Skriker ไนน์ นะครับผมก็ skin ทองนะครับผมจะอยู่ในอ่านักเก็บความสำเร็จนะครับผมใกล้ๆลายพรางปกติเลยนะครับผมนี่ก็คือเจ้า skin ทองนะครับผม อ่า skin เคลือบทองเนาะ ก็ขั้นตอนแรกนะมันจะมีให้อยู่สองภารกิจนะครับผมในการปลด skin ทองนะครับผมของ Skriker ไนน์ นะครับผม ก็ทุกทุกปืนอ่ะอาจจะคล้ายๆกันนะครับผมแต่ ภารกิจที่สองอาจจะไม่เหมือนกันเนาะแต่ภารกิจแรกพิชิตเอ่อพิชิตการท้าทายลายพรางพื้นฐานนะครับผมอันนี้น่าจะเหมือนกันนะครับทุกเอ้ทุกปืนเนาะ อันนี้ก็เอาเป็นแบบอย่างได้นะครับผมในการปลด skin ทองนะครับผมก็ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือพิชิตลาย อ่าพิชิตการท้าทายลายพรางทั้งเอ่อพื้นฐานทั้งหมดนะครับผม มันคืออะไร มันก็คือลาย อ่าของปืนเนาะแบบ skin ของปืนนี้ก็คือแบบเอ่อ ของ Skriker ไนน์ นี้นะครับ ก็มีอยู่สี่ skin นะครับผมก็คือ skin นี้ ลายหินอ่อน ชั้นหินแข็งนะครับผมแล้วก็ลายทรายทรายเหลืองเนาะแล้วก็ปฏิบัติการเดียวดายนะครับผม ก็คือสี่ลายนี้นะครับต้องไปพิชิตกันนะครับผมก็ไปพิชิตสี่ลายนี้ก่อนครับผมแล้วค่อยมาพิชิต อ่า skin เคลือบทองอีกทีนะครับผมเพราะว่าพิชิตหมดภารกิจแรกมันจะผ่านเนาะแล้วมาถึงภารกิจที่สองกันเลยนะครับผมก็คือสังหารโอเปเรเตอร์สิบครั้งโดย Skriker ไนน์ นะครับโดยที่ไม่โจมตีเอ้ยโดยที่ไม่โดนโจมตีสวน โดยที่ไม่โดนโจมตีสวนคืออะไรเท่าที่ผมเข้าใจก็คือเหมือนแบบ อ่าไปยิงข้างหลังเขาหรือว่ายิงต่อหน้าโดยที่เขาไม่ได้ยิงเราเนาะเออประมาณนั้นนะครับให้แบบเขาไม่โจมตีสวนเรามาเนาะ ครับผมเดี๋ยวเราไปรอดูกันในเกมเลยนะครับผมบาย มาทุกคนผมจะเล่นในโหมด เอ็ม พี นะครับผมไม่ได้ไปโหมดพวกปล้นสะดมเนาะ เป็นโหมด เอ็ม พี แทนนะครับผม อาจจะใช้สตันช่วยหรือว่าอะไรสักอย่างก็ได้นะครับไอ้กดยิงไม่โดน เอ้ย เนี่ยถ้าเขาจะโจมตีสวนเนี้ยไม่ได้เนาะ ต้องแบบยิงตูดเขาหรือเปล่า เอาไม่ตาย อย่างนี้ไม่รู้ได้หรือเปล่านะครับ ก็คือเขาไม่ได้โจมตีสวนเรา เอื้อ ผมว่าน่าจะได้นะ ก็คือแบบอย่าให้เขาโจมตีสวนน่ะ มันไม่ได้บอกว่าหน้าต่อหน้าหรือเปล่า ต้องต้องต้องเล่นเสร็จก่อนแล้วค่อยเข้าไปดู บาบ ตันไป เนี่ยไม่ได้ <laughs> เล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน เผื่อมันได้นะทุกคน ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมก็เพิ่งเคยมาปลดเนี่ยแหละ อันนี้ไม่รู้ได้หรือเปล่า ไป เล่นปกติไปเลยครับ เดี๋ยวมันก็ขึ้นเอง มันไม่ได้ยาก เดี๋ยวมันก็ขึ้น ขนาดเมื่อกี้ผมเล่นธรรมดามันยังขึ้นเลย ขึ้นอยู่หนึ่งเนาะ สู้ฮอรัสไม่ได้วะ เฮ้ย โอ้โอ้ติดติดติดคือ โอ้ยิงอะไรกูเนี่ย โอ้โหยิงอะไร เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้สไน โคตรเกลียดสไนเลยพวกคาเนี่ยไม่เมื่อไหร่จะ nerf ก็ไม่รู้ ไปดูดิมันมันขึ้นหรือเปล่าจากหนึ่งนะทุกคน น่าจะขึ้นไม่ถึงสิบหรือเปล่าหรือไม่ก็ไม่ขึ้นถ้าไม่ขึ้นแสดงว่า เราพลาดนะครับคือแบบ อ่ะไปดูกันก่อนลุ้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 น ขึ้นหรือเปล่า ดูสิ ป้าบอุ้ยขึ้นว่ะทุกคน อ่าแสดงว่าได้ครับตอนนี้หกนะครับผม โอเค ไปดูอีกเกมนึงเลยนะครับผมอีกแค่สี่ตัวเนาะสำหรับ skin ปืนทองนะครับไป มาทุกคน แค่สี่ตัวนะครับผม ผมว่าน่าจะยิงธรรมดานี่แหละยิงตูดก็ได้นะครับ ดูทรงแล้วนะ ใหญ่เขาส่วนเรา นี่ได้หนึ่ง สองสาม โหง่ายเลย เฮ้ยหมดใหม่ ไปไงล่ะ ลงฝั่งโน้นเลย เฮ้ย ทำไมเราได้สไนมาวะ เฮ้ย อีกตัว เฮ้ย เงียบเหงาเนาะ โหมดเนี้ย โหมดใหม่เพิ่งมา เฮ้ย มาไม่ซุ้มไม่เสียงเลย มันเล่นกี่คนนะโหมดเนี้ย มันมันดูน้อยๆยังวะ ก็หกคนนี่หว่า อุ้ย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 โดนระเบิด โอ้ยตาย เอาสี่ ไม่โดนสวน ฮึบ ฮึบ อุ้ย ตูดเข้า เงียบเหงาไปแล้วโหมดใหม่อ่ะ เงียบเหงามาก เดี๋ยวตั้งโลกก่อน ปึ๊บ ยิงไม่ค่อยแม่นเลยอ่ะ ปึ๊บ โอ้เยอะไป โดนลูกซอง แจมอีกเมื่อกี้ ปึ๊บ อ๋อ จะเล่นขัดๆหน่อยนะวันนี้ ไม่รู้วันนี้ผมเล่นขัดๆไงไม่รู้ว่าคืนนี้ ของฟรี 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 อี อ๋อ ถ้าโหมด โหมดนี้ก็คือเราต้องยิงไปประมาณสี่ตัวเนาะ มันถึงจะได้ของอยู่ในไออะไรเอ่ยนี่แหละ เป็นโหมดใหม่ โหมดใหม่ทุกคน ตันไป อ้าว สตันหน้าตูดเข้า สวดยอด เนี่ยได้แล้วโอเค โอ้ ไปกันต่อ เฮ้ย ลูกซอง อย่าให้เล่นลูกซองบ้างนะ จะยิงให้หัวแบะเลย ในหนึ่ง คึบ อยู่ฝั่งนี้แหละ เฮ้ย ใครยิง ใส่ไม่ดี อือนี่คือการยิงฮิปไฟ ของผมเอง หมดแม็กครับ เพิ่งตาย ไปเพื่อน ไปกันมัน อุ้ย โดนตัวเองวะเนี่ย หาเหยื่อหาเหยื่อ วิ่งทั่วแมปก็ยังไม่เจอ ฮึบ ฮึบ ไหนหมด อย่า ได้อีกหนึ่งอีกหนึ่งตัวสามตัวมั้ง สามตัวจะได้ไอของในของเอามาใช้นะครับพวกระเบิด โอเค วิได้ขาป้อมวะวางนี่เลยแล้วกัน อุ้ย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  เอื้อ มันจะแพ้เอานะนี่ ฮึบ ไว้แบตเหลือสิบเปอร์เซ็นต์ เอาโดนดิครับผมเอื้อ แบตหมดนะครับ ไม่ต้องตกใจเลยทุกคนเวลาผมจะอัดคลิปทีไรคอนเทนต์มันจะขึ้นมาตอน แบบว่าแบตใกล้หมดเนาะ ก็ต้องเล่นไว้ก่อนนะครับ <laughs> คลิปนี้อาจจะเล่นมึนๆหน่อยนะทุกคนโทษทีอะเออตานี้ดีหน่อยค่าสิบห้าตายสิบห้านะครับยิงหนึ่งได้หนึ่งครับมาดูกันว่าเราจะได้ skin ทองกันหรือเปล่านะทุกคน ไป ผมว่าน่าจะได้แล้วนะดูจากทรงนะครับ เพราะว่ามันเหลือแค่สี่เนาะไปทุกคนเราไปลุ้นกันว่าเราได้หรือเปล่านะครับสำหรับ skin ทองของ Skriker ไนน์ นะครับผมไม่ได้นี่ฮาลั่นเลยนะครับผม ไปที่ลายพรางอุ้ย ได้แล้วทุกคนสำหรับ skin ทอง ของ เอช อาร์ เอ็ม ไนน์ เอ็ม ไม่ใช่ เอช อาร์ เอ็ม ไนน์ Skriker ไนน์ นะครับผมก็ประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวอาจจะเก็บ หลอมเหล็กนะครับผมต่อไปเนาะแล้วก็พวก skin นี้นะครับ เห็น skin เนี้ยมันสามารถเคลื่อนไหวได้เนาะ ก็อาจจะเยอะนิดนึงนะครับสำหรับภารกิจนะครับผม ก็ภารกิจต่อไปก็คือการหลอมเหล็กหลอมเหล็กเนาะ มาดูมาอ่านแป๊บนึงนะ พิชิตลายพราง การท้าทายเคลือบทองหกครั้งด้วย เอส เอ็ม จี ก็คือยิงอย่างเนี้ย ยิงยิงภารกิจนี้นะครับผมภารกิจลายทองเนี่ย ประมาณ หกสิบตัวน่าจะประมาณหกสิบตัวนะครับที่ผมเดาเนาะ เออมันก็จะปลดภารกิจแรกนะครับต่อไปภารกิจอีกแบบหนึ่งก็คือสังหาร แบบระยะไกลนะครับสิบห้าคนโดยใช้ Skriker ไนน์ อันนี้ก็ สามารถน่าจะไม่ยากเท่าไหร่เนาะระยะไกลนี่ก็ต้องไปคำนวณดูว่ามันประมาณกี่เมตรนะครับผม ก็ตอนนี้เราเอาแค่นี้ก่อนนะครับ skin ทองนะครับของ Skriker ไนน์ นะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมเนาะว่ามันสวยแค่ไหนนะครับผมมาทุกคน มาดูกันว่า skin ทองของเรามันสวยแค่ไหนนะครับ มาในโหมด เอ็ม พี เนาะ ยึดจุดนะครับผม ฮึบ มันทองไว้ทุกคน อันนี้มันคือสีทองหรือสีเหลืองครับ อันนี้ผมใช้ skin ของอ่า skin ก็อดซิลล่านะครับ ไป ยึดจุดฮึบ เอื้อ จุด มาวัน skin ทองนะจ๊ะ อุ้ย ยึดได้ยัง skin ทองไม่แรงได้ไง เอื้อ โดน stun เอื้อ sniper เฮ้ย ตอนนี้เราก็ทำภารกิจได้นะทุกคน ก็คือทำประมาณ หกสิบ ครั้ง หกสิบ ตัวเนาะ เราก็จะได้อ่า skin อ่าเงินมานะครับผม ก็ทำเหมือนเดิมเลย ยิงอย่าให้เขาสวนนะครับ ประมาณหกครั้ง เอ้ยหกสิบครั้ง เออ ใช่ ไป ไปยึดจุดอื่น เฮ้ย เมื่อกี้เห็นแบบแบบ ตาฝาดแล้วกู อุ้ย ไป โดนยิงตูด เรามีโล่อยู่ไม่ใช่โล่มันใช้ไม่ได้วะ ไปยึดคืนกัน มันจะยึดได้ละ อืม จะตายเอาดิ เอื้อ หน้าฟาดกันเลยครับ เอื้อ เขาเรียกชอบเอาหน้าจู้นะครับ ผมชอบชอบหน้าจู้นะครับ ยึดคืนนะครับ ยึดคืน เอื้อ โดน โดนแล้วล่ะ เฮ้ย เฮ้ย ระเบิด ตุ้ม เกือบตาย มาดิ นี่ไง ไปดิ เพื่อนมันจะโดนยึดแล้วนะ ฮึบ เอาเพื่อนไม่สนใจอ่ะพี่อ่ะ เอาเฮ้ย หุย เพื่อนมาช่วย เฮ้ย เกือบโดน ไอ้ เอื้อ ผมเป็นคนติด scope นะใส่ไม่ไม่ใส่ scope เล่นไม่ค่อยได้ มั้งนะ เอื้อ หาตัวไม่เจอ ก็มาเลย อยู่ไหน นี่ไง ไม่สนใจแล้วไล่ยิงดีกว่า สนใจแล้วยึดปงยึดจุด ไล่ยิงดีกว่า เอ้ยระเบิด มันเยอะซะจริงเลย ตันไป อยู่ไหนเอา มันเยอะแท้วะ ไว้ เอ้ย มันขัดไปหมดเลยวันนี้ อะไรจะขัดขนาดนี้ เอาจะหมอบทำไม อยู่ไหน สกินทองเว้ยเฮ้ย ฮึบ ยึดจุดขึ้นก่อน ฮึบ ดูไปเพื่อนทางนู้นเดี๋ยวดูทางนี้ฮะ อุ้ย อ้าวเพื่อนบอกให้ดูทางนี้ให้ไม่ดูอ่ะ เวลายังได้จุดคืนนะครับ ใช้โล่ไล่ฟาดเลยนะ ตายอยู่ แต่มันไม่ค่อยเข้มนะถ้ามันเข้มกว่านี้มันจะสวยมากเลยทองนี่มันเหลืองอลามแบบ เหลืองแบบเหลืองอ๋อยอ่ะ คนละสีกับ ไอ้หน้าโปรไฟล์เลยหน้าเกมเลย คนละสีกันเลยนะครับ เฮ้ย โดนฮออีกแล้วเพื่อนยิงฮอดิ รำคาญชิบหายหมอบอะไรหมอบอะไร อืมอืม นี่ก็ยิงจังเลยนะ อุ้ย เอา เอา เอาเอาดิ ไป ยิงตูดทำไม อินบีดีกว่าฮึบ ไปมันออกมา อยู่ในนี้ใช่ไหม ในกรงใช่ไหม อยู่ในกรงใช่ไหมโดนอ้าวไม่อยู่ ไหนไหน เอื้อ มาให้ซุ่มไม่ให้ซุ่มให้เสียงอะ เพื่อนเราไม่เข้าไปเลยอะ อุ้ย เอื้อ มาลุมกันสิมาลุมกันสิตายเยอะนะเนี่ยตาเนี้ย ยิงน้อยด้วย ตายเยอะยิงน้อย อ่าว่าไงเจ๊ เจ๊จ๋า โอเค เอาไปกินเอาเจ๊ เอื้อ โอ้โหโคตรเยอะ ที่ไหนยึดจุดอย่างเดียวพอ ฮึบฮึบเจ๊หวัดดี เอาเจ๊เกิดที่เดิมเลย ว่าไงหนุ่ม หวัดดีหนุ่ม อยู่ไหน ฮะ อย่า หวัดดีสาวเอื้อสาวเขายิง สาวยิงเรา สาวยิงเรานะครับทุกคน เฮ้ยมันจะเอาไปแล้วไม่ให้ ไม่ให้หรอกเอื้อ มันได้ไปแล้ว จุด C ใช่ไหม จุด B ด้วย เจ๊ ผมว่าผมจะทำปืนพกมั่งว่ะยังไม่ได้ทำเลยนะครับได้เริ่มทำเฮ้ยมันยุดไปยึดไปสามจุดเลย เพื่อนอย่าบังดิ โอ้โหเพื่อนบังโดนยิงจะตายเลย แต่น่าจะทำยากอยู่แหละไอ้ปืนอ่าออโต้อะ แอบแอบ เอาเจ๊ มาไม่ซุ้มไม่เสียงเลยตกใจ ยึดบีก่อน ฮึบฮึบเพื่อนมาช่วยเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนไอ้เจ๊ เจ๊นี่เล่นเก่งนะโอ้เจ๊ใช้แรมเก้าอ่ะ ปืนสุดยอดเลย ผมสไตรเกอร์เจ๊ อ๋ออ๋ออ๋อเออระเบิด โอเคชนะสักเกมหนึ่งนะครับ สองเกมนี่แพ้ยับเลย เกมนี้เรามาชนะกันมั่ง อืมเพื่อนใช้หมู่เพื่อนใช้หมู่อ่ะ สี่สิบตัวแย่แค่ตายยี่สิบเจ็ดนะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับ คลิปพามาทำปืนเคลือบทองนะครับผมของ Skriker ไนน์ นะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมนี่ก็ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับใครไม่กดติดตามที่เข้ามารับชมใหม่ครับผมก็มีประมาณนี้นะครับสีอาจจะไม่เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพราะว่ามันอาจจะความเงามันจะหายไปเนาะสำหรับ ปืนทองเนาะเออถ้าใครทำแล้วก็น่าจะรู้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ผม HORUS-X นะครับต้องลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดนะครับพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะครับผมบ๊ายบายทุกคนเจอกัน